อ้าวลูกหญิง ไปทำอะไรมาล่ะ หืม เป็นยังไง หืมมาถึงก็ไม่พูดไม่จาเชียว
เจ้าพ่อเพคะ เจ้าพ่อทรงผิดหวังมากใช่ไหมเพคะ ที่ลูกเกิดมาเป็นหญิงแทนที่จะเป็นชาย เจ้าพ่อทรงผิดหวังจนต้องบ่นให้ใครต่อใครฟัง
เจ้าเอาอะไรมาพูดเนี่ย ฮะ
เจ้าพ่อรับสั่งตอบหญิงมาสิเพคะ ว่าจริงหรือเปล่า
เอาล่ะก่อนอื่นเนี่ย บอกพ่อก่อนว่า ใครเป็นคนเอาเรื่องนี้มาใส่ในหัวของเจ้า
เจ้าชายเสนาบดีเพคะ มันเป็นความจริงใช่ไหมเพคะ เป็นความจริงที่รู้กันทั้งอาณาจักร เจ้าพ่อต้องเป็นห่วงอนาคตของกุศารัตน์ เพราะเจ้าพ่อเห็นว่าลูกเป็นผู้หญิงคงไม่สามารถรักษากุศารัตน์ไว้ได้ใช่ไหมเพคะ
ไม่จริง ไม่ไม่ใช่เช่นนั้นไม่จริงเช่นนั้นเลย
ถ้าไม่จริงแล้วเจ้าชายเสนาบดีจะเอาอะไรมารับสั่งล่ะเพคะ
เดี๋ยวก่อน ฟังพ่ออธิบายก่อนนะ ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พ่อถือซะว่า เป็นของขวัญอันมีค่าที่ฟ้าประทานลงมาให้พ่อ ตั้งแต่เจ้า เล็กจนกระทั่งเติบใหญ่โตขึ้นมาจนบัดนี้ พ่อพ่อเฝ้ามองเจ้าอยู่ตลอดเวลา ด้วยความชื่นชม เจ้ามีความงาม เจ้ามีจิตใจที่ดีน่ารักน่าเอ็นดู และก็มีทุกอย่าง ที่พ่อของเขาพึงปรารถนาที่จะให้มีในตัวลูกเขาคนนั้น
แต่เพราะว่า ลูกเป็นหญิง
พ่อเป็นห่วงเจ้านะ การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกเกินไปสำหรับผู้หญิง แต่จะให้พ่อสละ สิทธิ์ในการที่กุสารัฐจะเป็นรัฐกลางเพราะว่ามีรัชทายาทเป็นผู้หญิงนั่นน่ะ ไม่ได้ พ่อจึงให้ เจ้าชายเสนาบดีมาช่วยลูก และก็ช่วยกุสารัฐเรา
แปลว่า ทรงเสียพระทัยในส่วนนี้
มัน มันมันมันพูดไม่ถูกหรอกลูก มันไม่ใช่เสียใจ แต่เพราะผู้พ่อเนี่ยคิดอยู่เสมอว่า ลูกเป็นลูกพ่อที่จะต้อง ปกครองกุสารัฐแทนพ่อต่อไป ไม่ว่าลูกจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย พ่อต้องมีความห่วงทั้งนั้น แต่ความห่วงของพ่อเนี่ยนะ เป็นความห่วงที่มีข้อผูกพันไปด้วยความรัก ไม่มีสักวินาทีเดียว ที่พ่อจะคิดรังเกียจลูก และไม่ปรารถนาในตัวลูกจะให้เป็นลูกของพ่อ จะหาลูกอื่น อีกกี่หมื่นกี่แสนคน มาแทนเฟื่องแก้ว พ่อก็ไม่ปรารถนา พ่อต้องการ เฟื่องแก้ว คนนี้คนเดียวของพ่อ เรียบร้อยเลยเหรอ
แต่ทำไมเจ้าชายเอามาถวายช้าจังเลยเพคะ พรุ่งนี้ก็จะวันงาน แล้วจะประชุมเสนาบดีทันได้ยังไง
หม่อมฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีสลักสำคัญอะไร เป็นแต่เพียงข้อกำหนดขึ้นมาเพื่อให้ดูถูกต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
แต่เจ้าได้ปรึกษาใครหรือเปล่าเนี่ยคุณสุกร
หม่อมฉันร่างขึ้นมา เท่าที่หัวใจภักดีต่อปุษารัฐเป็นเครื่องกำหนดพระเจ้าค่ะ
อืม ลุงนึกว่าได้
ก็เป็นเพียงเครื่องที่ช่วยทำให้ประกาศแต่งตั้ง
ขอบใจมากนะนิสา ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่เสร็จธุระช้าไปหน่อย ก็พวกผู้ชายน่ะสิ เจ้าชายบุษกรเพิ่งเอาเรื่องด่วนไปถวายเจ้าพ่อ เรื่องตำแหน่งที่จะต้องประกาศในวันพรุ่งนี้ ฉันก็เลยต้องอ่านกับเจ้าพ่อจนถึงบ่าย เออนิสา ออกเวรแล้วจะไปพบมรุษหรือเปล่า
ยังไม่ได้นัดกันเลยเพคะ
นิสา ฉันว่านิสาน่าจะไปพบซะหน่อยนะ
เพคะ
หากเป็นพระบัญชา ก็ขอรับไว้ด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ลุงดีใจเหลือเกิน พวกเราสามัคคีกันอย่างนี้เลยนะ ต่อไปกุศลรัฐต้องเจริญรุ่งเรืองแน่ๆเลย
คงจะเป็นไปตามรับสั่งแน่นอนพระเจ้าค่ะ หากการประกาศแต่งตั้งในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเข้าใจของทุกฝ่าย
ก็จะมีอะไรเราที่ไม่เข้าใจ
ประการแรก ตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนี้ไม่เคยมีมาก่อน การแสดงเหตุผล และความจำเป็นของตำแหน่งนี้ จำเป็นต้องมีพระเจ้าค่ะ ประการที่สอง อำนาจหน้าที่ที่ชัดเจนจำเป็นต้องระบุไว้ เพื่อการทำงานได้ในทันที
โอ้ยประการที่สองก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่าบุษกรเขาเตรียมไว้เต็มที่แล้ว นะอ้าวลูกหญิง เอามาให้โอริสาเขาดูสิลูก
น้องหญิง
วันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันที่ยาวนานเป็นพิเศษนะเพคะ
ก็ต้องคอยได้ เพราะคงจะไปงานเลย ไม่กลับไปที่เนินฟ้า
หญิงมาทูลเชิญให้เสวยกลางวันที่นี่เพคะ
เสร็จธุระแล้วเหรอน้องหญิง
หมายถึงเจ้าชายเสนาบดีเหรอเพคะ เพคะอีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อย
แล้วน้องหญิงไม่เสด็จไปเปลี่ยนฉลององค์ก่อนที่จะเสด็จไปงานแล้ว
ไปชุดเดียวนี้ก็ได้ไหมคะจะได้สมกับสภาพของกุศารัตน์
ยังไม่เลิกน้อยพระทัยอีก
หญิงทำท่าน้อยใจเหรอเพคะ เปล่านะเพคะ ผู้ชายนี่ก็แปลกเวลาจะให้เราทำอะไรก็ได้แต่สั่งสั่งสั่งถ้าทำตามก็หาว่าน้อยใจถ้าไม่ทำก็หาว่าเราดื้อรั้น ขำอะไรเพคะ
รับสั่งได้คมมาก
เสด็จคอยที่ห้องเสวยเถอะเพคะ หิมะที่กุสารัตสู้ที่อมริสาไม่ได้เพคะ ป่านนี้ที่อมริสาหิมะคงจะตกทั้งเมือง แต่ที่กุสารัตเนี่ยตกเฉพาะบนยอดเขาสูงๆ
ใกล้ปีใหม่ คงจะหนาวขึ้นกว่านี้อีก จำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการ นั่งเลื่อนเล่นไปในทะเลสาบมันไม่มี
ทรงมีโอกาสถึงอย่างนั้นเชียวเหรอเพคะ สำหรับหญิงเมื่อตอนเด็กๆไม่ค่อยได้ออกไปไหนเหมือนคนอื่นเลยเพคะ อยากได้อะไร อยากเล่นอะไร เจ้าพ่อก็จะให้คนหาเข้ามาให้ หญิงจำได้ว่า หญิงอยากจะเล่นหิมะโปรยตัวใจจะขาด แต่เขาไม่ให้หญิงออกไปบอกว่าเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ เห็นแต่หิมะที่เขาตักมาให้ดู สักพักหนึ่งก็ละลายเป็นน้ำ เจ้าพ่อเสด็จแล้วเพคะ
อ้าว สุริยพงศ์มาด้วยเหมือนกันเลย
รอที่จะไปร่วมงานบ่ายนี้กับเจ้าชายเสนาบดีพระเจ้าค่ะ
เออคงคอยพ่อนานทีนะลูกนะคอยนานนี่ไป เริ่มอาหารเถอะเชิญ
ขอบพระทัยองค์หญิง ที่ทรงมีส่วนช่วยรักษากุศารัตเอาไว้
หญิงทำอะไรไปคะ
นั่งที่โต๊ะกันดีกว่า พระราชาธิบดีจะทรงคอย
อืม